สานสัมพันธ์ไมตรีคนกุย กวย ตาเจาตาตา ครั้งที่สามในวันนี้
ก่อนเจ้ามูให้โดยเฉพาะก่อนกวยกี้กูตังไงแน่ชื่อไปมูเนาเกิดศักยภาพในการวออ ที่ไปมูเนาดงขาดโอกาส หรือไปเพื่อก็ได้เสียเพื่อ โอกาสหรือไปศักยภาพของมูเนา
ก็เลย คิดว่าไป น่าจะเกิดกิจกรรมมวยกิจกรรมเพื่อ อันเยาวชนบืนจะรวมกันเนาะ เป้าหมายสำคัญก็คือบืนเชื่อมความสัมพันธ์ก็เลยคิดว่าไปน่าจึงแอร์กีฬา กีฬาเกิดตัวเชื่อม อันเยาวชนสามารถจะเกี่ยวกันเนาะบืนสามารถวางกิจกรรมแล้วกันเนาะนั่นนี่นะ
ก็ต้องประชุมสิพอเป็นประชุมเสร็จแล้วปั๊บบึงข้อสรุปว่าเออไงแน่ เบงสิจัดโครงการ เบงก็แจ้งอยู่ที่บ้านตาตาเออไงแน่เด้อสิจัดโครงการพร้อม บวยกนาเถื่อนงบประมาณเวเวกนาตอนแรกก็ไปเก็บแต่เยาวชนอยู่คนละร้อย ครับผม
กิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่วางกิจกรรมตอนแรก เสร็จแล้วก็จะเป็นกิจกรรมกีฬาเชื่อมสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นพื้นกีฬาพื้นบ้านในช่วงแรก
เสื้อสีส้มนะทำลีลาได้มาก โอ้ยเลยตัดการได้เหมือนตัดยิง งานชุลมุนวุ่นวายกันเริ่มขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้
ช่วงต่อมาก็จะเป็นกีฬาสองชนิดก็คือวอลเลย์บอลนะฟุตบอลนะครับ
ตาอยู่ฝั่งไหนครับตาตาเสียบอลมาไหม แสดงว่ามามาเท่ากัน บอลอยู่ในแดนของ
แล้วก็ตอนเย็นตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมพาแลนะครับชมการแสดงของแต่ละหมู่บ้าน นะครับแล้วก็กินข้าวร่วมกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งกันและกันนะครับ
กยาอายาแซมจะประชุม การเชิญชวนนี่คือกยาผู้นำแต่ละหมู่บ้านจะประชุมลงให้ ตอนยุงแล้วก็ตอนที่สองก็เกิดหนังสือเชิญ
เคยจำแหน่ง
ก็เคยเคยโจครั้งแรก
แล้วเจ้าไงแน่แล้วให้บืดก็ส่วนรวมนานๆเลย
อันจักจะล่องแล้วก็ ต่อยขยะ แล้วก็ชนะนางก็แข่งกีฬาหนึ่งเนาแข่งกีฬา
กิจกรรมนี้มันดีไหม
ดีค่ะเพราะ มันก็เหมือนว่าพาเยาวชนมาเรียนรู้ซึ่งการและการการอยู่ของต่างคนต่างหมู่บ้านแล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างนี้ค่ะ
กลางเรื่องว่าลึงมันเอาจุนมาให้พัฒนาจุน เกล กีฬาเนี่ยนะ พิธีเปิดมาเนาะเนี่ยนะ
โทเนาก็ตอนรับอ้อ กับข้าวก็เอ็มแล้วก็แบบมีก็ มีน้ำใจอะไรนะ
ขึ้นไป ความรู้สึกให้ยานี่ก่อนเลย
ยันเกิดว่าเพราะว่าไอ้ก็ไอ้ก็ในแนวแบบมาให้บืนโจพอปะโดบืนโจเปะโดบืนโจจะเกลโดแล้วก็บืนแนทางมิตรไมตรีต่อโดอะไรนะ